อืม
มากกว่าการไม่สนใจในปมด้อยตัวเอง มันคือการเปลี่ยนปมด้อยเป็นจุดเด่นฟานถึงไม่โกรธเวลาโดนล้อ ไม่โกรธเวลาคนบอกว่าเป็นมาแกงก้า
อืม
ทั้งที่การคนบอกว่าเป็นมาแกงก้า มันเดินเหมือนมาแกงก้าไง มาแกงก้าเวลามันเดินในเกมมันเดินช้าแล้วมันเดินอ้าขา
อา อา เออ
ถือไม้เท้าอ่ะมีไม้อ่ะ
อืม
โกรธทำไมทำไมถึงว่าไม่โกรธเพราะมันคือ เอาวีจ้าง ก็ย้ำไปคำเดิมค่ะ ชีวิตเราเราเขียนเองได้ว่าจะให้ออกมาเป็นยังไง ต่อให้คนอื่น โยนหินใส่เรา แต่เราสามารถเขียนให้มันเป็นปลาดาวได้
อืมสร้างแสงให้เรา
สร้างไปเลย
แล้วโดยเฉพาะเด็กๆที่ อยู่3จังหวัดชายแดนใต้ล่ะหลายคนบอกว่าเป็นพื้นที่ที่แสงส่องไปไม่ค่อยถึง
ไม่ถึงยังไงนี่ไง
แต่ฟาเอาก็เออ
นี่ไง หลักฐานอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะถ้าอยู่ในสลัมพี่เอแคร์ทำไมเขาดังได้
อืม
อยู่ต่างจังหวัดสามจังหวัดชายแดนใต้นี่ไง นั่งอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ที่ว่าจะเอาจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเหมาะกับอาชีพอินฟูหรือว่า
ครับ อืม
อาชีพแบบคนมีแสง บางคนก็คุณไม่งั้นทุกคนก็เป็นอินฟูกันหมดไม่ต้องมีตากล้องเลยดิ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ผิดที่คุณจะลองดู
อืมมีแบบคนพิการ inbox เข้ามาบ้างไหม
มีเยอะค่ะ
อืม
เยอะว่าแบบเห็นเราแล้วรู้สึกมีกำลังใจอยากจะมีชีวิตต่อไป มันเคยมี
อืม
inbox ว่าแบบหนูคิดจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว พอมาเห็นคลิปพี่ทำให้หนูเลิกเปลี่ยนความคิดนั้นเลย
อืม อืม
โหมันเป็นอะไรที่มีค่ามากอะ